สวัสดีครับ พวกเรา Viira Training อยู่กับผมวันนี้ PHYSIO NON ครับ เป็นไหมครับ Work from Home ทีไรปวดหลังทุกที แล้วก็ยิ่งนั่งนานๆ พุงก็ย้อยด้วย ลองเข้าคลาสวันนี้ครับ กับ หก ท่าแก้ปวดหลังแล้วก็กระชับหน้าท้องกับผม ก่อนไปเข้าคลาสกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ด้านล่างด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเข้าคลาสกันครับ โอเคครับ เริ่มท่าแรกนะครับ Quadruple Rocking นะครับ อยู่ในท่าลักษณะตั้งคานสี่ขาแบบนี้นะครับ จากนั้นค่อยๆ นั่งลงมาทับส้นเท้ากดหลังติดพื้น ให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ ให้รู้สึกรู้สึกตึงบริเวณหลัง ค้างไว้ สิบ วินาทีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยกตัวขึ้นนิดนึง แล้วขยับมือมาทางซ้าย แล้วนั่งทับมาอีกรอบหนึ่ง อันนี้จะรู้สึกตึงบริเวณลำตัวด้านข้างนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยกตัวขึ้น เปลี่ยนขยับมือไปทางขวา แล้วนั่งทับส้นเท้าเหมือนเดิม จะตึงบริเวณลำตัวด้านข้างด้านนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคครับ ท่าต่อไปจะเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อก้นนะครับ เริ่มที่ท่านอนหงาย เอาขาขวานะครับ ไขว้ขาซ้าย แล้วดึงชิดอกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สลับข้างครับ ดึงเข่าชิดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคครับ ท่าต่อไปนะครับ back rolling นะครับ อยู่ในลักษณะนอนหงายชันเข่าขึ้นสองข้าง มือสองข้างนะครับ วางขนานกับพื้น จากนั้นหมุนเข่าคู่ ทางซ้าย แล้วกลับมาทางขวา ทำลักษณะนี้นะครับ ทำสิบรอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห ก เจ็ด พยายามกดไหล่ให้ติดพื้นตลอดเวลานะครับ แปด เก้า สิบ โอเคครับ ท่าต่อไป เป็นท่าบิดจิ้งนะครับ ก็คือนอนหงายชันเข่าคู่ลักษณะนี้นะครับ มือสองข้างวางขนานพื้น จากนั้นยกตัวขึ้น แบบนี้ พยายามให้ไหล่สะโพกแล้วก็เข่าเป็นแนวเส้นตรงนะครับ ค้างไว้สิบวินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ท่าต่อไปเป็นท่าเดดบักนะครับ ชูมือขึ้นสองข้าง งอเข่างอสะโพกลักษณะนี้นะครับ จากนั้น มือขวายืดออก ขาซ้ายยืดออก แล้วกลับ แล้วสลับกันเป็น มือซ้ายยืดออก ขาขวายืดออก แบบนี้นะครับ ทำทั้งหมดสิบครั้ง หนึ่ง สอง พยายามเกร็งหน้าท้องไว้นะครับ สาม สี่ ห้า เกร็งหน้าท้องไว้ หก เจ็ด หายใจด้วยครับ หายใจ แปด เก้า สิบ โอเคครับ ท่าต่อไปนะครับ จะเป็นท่าเบิร์ดด็อก อยู่ในท่าตั้งคาน เหมือนท่าแรกนะครับ จากนั้น ชูมือขวาด้านหน้า ขาซ้ายกางไปด้านหลัง ลักษณะนี้ แล้วลง แล้วสลับข้าง ลักษณะนี้นะครับ ทำทั้งหมดสิบครั้ง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ จะพอจำท่ากันได้ไหมครับ เรามาทำอีกสองเซตพร้อมๆกันนะครับ โอเค ท่าแรก ควอดดุก ตั้งคานสี่ขานะครับ นั่งทับส้นเท้า กดหลังติดพื้น นับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยกตัวขึ้น ขยับมือทางซ้าย นั่งทับลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยกตัวขึ้น ขยับมือมาทางขวา นั่งทับส้นเท้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคครับ ท่าต่อไปท่ายืดกล้ามเนื้อก้นนะครับ นอนหงาย ไขว้ขา ดึง ชิดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสลับข้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเค ท่าต่อไป back rolling นะครับ ชันเข่าคู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคครับท่าต่อไป ท่าเดดบักนะครับชูมือขึ้นงอเข่างอสะโพก กางขากางแขนออกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเกร็งท้องไว้นะครับ เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคจากนั้นท่าบิดจริงนะครับนอนหงายชันเข่าขึ้นยกก้นขึ้น ให้ไหล่สะโพกแล้วก็เข่าอยู่ในแนวเดียวกันนะครับ ค้างไว้สิบวิหนึ่ง สอง สามพยายามเกร็งก้นเกร็งหน้าท้องนะครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเค ท่าต่อไปนะครับ Bird Dog อยู่ในท่าตั้งคาน กางแขนกางขา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใครเกร็งท้องได้พยายามเกร็งท้องนะครับหก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคนะครับเซตที่สามนะครับ ท่าแรกคอร์สดุบนะครับ นั่งทับส้นเท้ากดหลังกับพื้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบยกตัวขึ้นขยับมือทางซ้ายนั่งทับส้นเท้าเหมือนเดิมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยกตัวขึ้นขยับมือทางขวา นั่งทับส้นเท้าเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคท่าต่อไปนะครับ ยืดกล้ามเนื้อก้น นอนหงาย ไขว้ขา แล้วดึงเข้าหาลำตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สลับข้างครับ ดึงเข้าหาลำตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าต่อไปนะครับ เดดบาร์ชูมือขึ้น งอเข่างอสะโพก กางแขนกางขาออก เกร็งหน้าท้องไว้นะครับ หนึ่ง สอง สาม พยายามเกร็งหน้าท้องตลอดเวลา สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครับ ท่าต่อไป บิดจิ้ง ยกก้นขึ้นนะครับ ยกขึ้น ให้ไหล่สะโพกเข่าอยู่ในแนวเดียวกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคครับ ท่าสุดท้ายนะครับ นี่ท่าตั้งคาน ท่า bird dog นะครับ กางแขนกางขาออก สิบครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม พยายามเกร็งท้องไว้ตลอดเวลา สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคครับ ครบทั้งสามเซตแล้วนะครับ โดยในแต่ละเซตนะครับ ก็จะประกอบด้วยท่าทั้งหมด หก ท่า โดยในวันหนึ่งนะครับ ผมแนะนำให้ทำประมาณ สองถึงสาม เซตนะครับ แต่ถ้าใครรู้สึกยังไหวอยู่สามารถเพิ่มได้ถึง สี่ และ ห้า เซตได้เลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ได้ออกกำลังกายแล้วรู้สึกหายปวดหลังกันบ้างไหมครับ ถ้าใครมีคอมเมนต์หรืออยากติชมแนะนำใดๆ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนะครับ แล้วพบกันใหม่คลาสหน้าครับ สวัสดีครับ